นี่ไงแปดศูนย์สองไง
ไหนโอ้อยู่ในมือ
ที่ที่ของน้องอะค่ะ
โอ้แปดสองสีเลยนะครับ โอ้ มีหลักฐานถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งตามไปทำข่าวถึงที่เลย
ตามเลยค่ะ
ครับสาธุสาธุ
ไม่ต้องตามไปเลยถ้าถูกแล้วมาเจอกันที่นี่เลย
คุณผู้ชม มาเจอที่กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราเดินทางมาที่ศาลแม่นี่สีสารนะครับ หลังจากที่เราได้ไปชมภาพยนตร์แม่ตำนานแม่นี่สีสารมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่ เราก็มาขอพรแม่นี่ต่อนะครับ นะครับ เราก็มาขอพรแม่นี่สีสารนะครับ นะครับ โอ้วันนี้ สาธุเราเดินทางมา ที่ศาลแม่นี่นะครับ หลังจากที่เราไปชมภาพยนตร์มาแล้วนี่นางเอก นางเอก มา ตามไปดูครับ
นับนะครับหนึ่งสองสามรูปนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ได้เลขยังครับเมื่อสักครู่นี้ได้เลขยังครับ
เมื่อกี้ได้แปดศูนย์สอง
ได้แปดสอง
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
ได้ตรงกับพระเอกพี่ชายไทย
อ่ะโชว์โชว์ อ่ะโชว์
พี่ชายไทยพี่ชายไทยได้แปดสอง
โอ้
เลขเดียว
น้องไม้ก็ได้สองแปด
ได้สอง
เลขเดียวกันหมดเลย
เลขเดียวกันหมดเลย
น้ำเพชรน้ำเพชรได้แปดศูนย์สองค่ะพระเอกได้แปดสองแล้วก็น้องตัวเล็กได้อะไรนะสองแปด
น้องไม้น้องไม้ได้สองแปด
น้องไม้
น้องไม้ก็สองแปด
ล้วงไห เป็นใช่ค่ะล้วงลูกปิงปองกันได้เลขตรงกันสามคนเลย
พระเอกนางเอกฮันนี่เลขเดียวกันหมดเลย
เลขเดียวกันหมดเลย
น้ำเพชรน้ำเพชรได้แปดศูนย์สองค่ะแล้วก็พี่ชาไทยที่เล่นเป็นอาจารย์บัญชาได้แปดสองแล้วก็น้องไม้ที่เป็นฮันนี่ตัวน้อยได้สองแปด เล่นเดียว
ชนกันหมดเลย
แม่มาวางด้านนี้
ครับหลังจากที่ได้ไปชมภาพยนตร์ในโรงหนังมาสักครู่นะครับเราก็รู้สึกประทับใจกับ อ่าน้องอะไรนะลืม
น้ำเพชรค่ะ
น้องน้ำเพชรบ้าง
ใช่
ก็มาไหว้แม่นี่ต่อนะครับวันนี้นะ ปกติไม่ค่อยได้มาไหมครับ
มาค่ะมาค่ะถ้าผ่านมาเส้นนี้ก็จะแวะตลอด
มา
มาถ่ายละครที่กาฬสินธุ์อุบลก็แวะมาตลอด
อ๋อครับ เดี๋ยวขออนุญาตถือไมค์คุยสักนิดหนึ่งนะคน นะครับ ยังไงก็มาอยู่ศาลแม่นี่ มาศาลแม่นี่รู้สึกยังไงบ้างเวลามาศาลแม่นี่ครับ
ศรัทธาค่ะศรัทธาในตัวแม่ฮันนี่อยู่แล้วค่ะก็คือแม่จะประทานพรให้กับทุกคนที่ศรัทธาในตัวท่านค่ะก็ถ้าใครได้รับชมภาพยนตร์ตำนานชีวิตฮันนี่แล้วก็มากราบไหว้แม่ขอพรกันได้ค่ะ
เป็นก็หน้าตาคล้ายเหมือน
ค่ะ เหมือนไหมคะ
น่าจะเหมือน
เห็นไหม
ไปเทียบรูปกับเหมือนเหมือน
มีอยากมีอะไรจะฝากไหมฝากให้คนทั่วประเทศรอติดตามชมแม่ตำนานแม่นี่สีสานนะครับ
ก็ฝากค่ะ เพราะว่าเป็นผลงานหนึ่งที่ชาวอีสานอย่าง พี่ๆพวกเราเนาะก็ตั้งใจจะนำเสนอถึงความภูมิใจเกี่ยวกับนักร้องเสียงกำมะหยี่ค่ะ แม่ฮันนี่ศรีอีสานก็ไหนๆก็มีภาพยนตร์ออกมาแล้ว ก็ติดตามชีวิตถึงความกตัญญูของท่านความพยายามของท่านจนได้เป็นศิลปิน ก็อยากฝากให้ทุกคนได้มาดูเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่ามีข้อคิดมากมายเลยค่ะ
มี เฟซมีอะไรให้ติดตามช่องของน้องได้ไหมครับมีอะไรจะฝาก
ได้ค่ะ
ช่องทางไหนบ้างครับที่ท่านติดตาม
น้ำเพชรนะคะ สามารถติดตามได้ใน Instagram ค่ะ N X M P E S S ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีละครเพิ่ง on air ตอนแรกวันนี้ค่ะ ช่อง สามสิบสอง เวลา สามทุ่มครึ่งค่ะ ตอนตรวนควรค่ะ ก็ฝากตรวนควรคืนนี้ด้วยนะคะ ช่อง สามสิบสอง วันนี้ตอนแรกค่ะ ตรวนควรค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นางเอกคู่แฝดค่ะ ที่เขาเป็นพี่น้องที่แยกกัน แล้วก็มาเจอกันค่ะ ก็ก็ตามล่าหาฆาตกรที่ฆ่าคุณแม่เขาค่ะ คืนนี้ตอนแรกค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
เอาจะเก่งเหมือนตาพี่ตาสรพงษ์อันนี้คือหลานหลานของสรพงษ์ชาตรีเลยครับ
ค่ะ
เป็นหลานเลยใช่ไหมครับ
ไกลๆค่ะ หลานทหาร
โอ้หลานห่างๆนะครับเป็นหลาน
น้ำเพชรได้แปดศูนย์สองค่ะ
แปดศูนย์
พี่ชาไทยได้แปดสองค่ะ
สองแปด
แล้วก็น้องไมค์ค่ะ น้องตัวเล็กฮันนี่ตัวน้อยค่ะ
น้องตัวเล็ก
ได้สองแปดปะสองแปด
สองแปดสองแปดเหมือนกันเลย
ค่ะชนกันหมดเลย
โอ้
ก็ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ
เป็น เป็นแนวทางเนาะ เป็นแนวทางนะครับฝากให้กำลังใจน้อง น้องน้ำเพชรด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
น้องน้ำเพชรนะครับ ติดตาม
ฝากติดตามด้วยค่ะ
ถ้ามีหนังเรื่อง อ่าตำนานแม่นี่สีสานไปถ่ายโรงที่ไหนให้ไปติดตามดูนะครับรับรองว่าน้ำตาไหลแน่นอนนะครับ
ได้เลยค่ะ อ่าค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เอาฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ อ่าขอบคุณครับผม ก็เรามาจาก ชมภาพยนตร์มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ ถือโอกาสมาไหว้แม่นี่ซีซานนะครับ ก็ นางเอกก็มานะครับพระเอกก็มาแล้วก็นางเอกตัวน้อยตอน ตัวเลขเหมือนกันนะครับตัวเลขก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะครับแอมไม่ได้เขียนแต่ว่า เลขไม่ได้เขียนก็เลขที่เดี๋ยวแอดจะพิมพ์ให้ขึ้นหน้าจอไว้นะครับตัวเลขอะไรบ้างนะครับที่ นะครับอ่า ขอบคุณ อยู่ที่ศาลแม่นี่สีศาล แม่มาจากไหนเนาะแม่ แม่มาจากไหนเนาะ มาจาก อยุธยา
ที่จะ
โอ้มาไกลนะแม่เนาะ
มาไกลก็หลาน
มา โอ้โหหลานที่ร้านแม่มัน
เหลนเงี้ย
เรียนอ๋อ
เหลน
เป็นเป็นย่าของนางเอก
โน่นย่านี่
ย่าของน้ำเพชรเนาะ
ครับ
เป็นยา
ย่าโอ้ครับแล้ว
ย่า
สรพงษ์ชาตรีนี่เป็นญาติกันเลย
อ่า ย่ากัน
อ๋อ
เป็นหลาน
ครับผมเป็นญาติกัน แม่รู้สึกยังไงดูหนังแล้วเป็นไงบ้างแม่
ดีอ่ะ
นะ
ใช้ได้เลยล่ะ
น้ำตาไหลไหมแม่ โอ้หนังดีมากนะแม่นะ
จะลองตาจะไหลไม่ได้เลยตอนที่ตาย
จ้ะ
ตอนที่รถนั่น ตอนที่กระเด็นมาตาย
แล้วไม่คิดว่าจะได้มาตรงนี้นะแม่เนาะ มาสถานที่จริงที่เสียชีวิตนะครับตรงนี้เนาะ
ก็นี่ก็มากันหมดเลยก็เลยต้องมา
จากแม่ชอบตัวไหนแม่ชอบเลขที่ว่า เลขที่มาที่นี่แม่ชอบเลขไหนตัวเดียว ตัวเดียวชอบตัวไหนแม่ แปดสอง
นั่นของพระคุณนั่น
โอ้ชอบเลข
ชอบเลขนี้ไงได้
โอ้
ได้เหมือนกันหมดเลย
นี่เป็นคุณทวดของนางเอก
นี่มั้ง
เป็นทวด
เป็นทวดนางเอกอะไรแม่นางเอก
ฮะ
แม่นางเอกอยู่ไหน
แม่นางเอกนู่นนู่นนู่นแม่กับพ่อนางเอกอยู่นู่น
เขาพ่อเขาโดน
โอ้แม่นางเอกกับพ่อนางเอกอยู่หลบอยู่ด้านหลังสวัสดีครับผม เอาฝากติดตามน้องด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เรื่องอะไรนะครับ เรื่องบ้านโชคดี ซีรีส์สาม
ช่องสามสิบสอง
ช่องสามสองไทยรัฐทีวีค่ะคืนนี้
คืนนี้ออฟหนังเรื่องแรกเลย
ก็ตอนนี้ก็ตอน
ค่ะของน้องค่ะวันนี้เข้าพร้อมกัน
เราพร้อมกันเลย ขอให้
มาละ ไปต่อเขมราชกัน
จะเดิน โอ้จะเดินทางต่อเลยคอยเดินทางปลอดภัยด้วยจ้ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้รางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือผมแม่นี่
นี่ไงแปดศูนย์สองไง
ไหนโอ้อยู่ในมือ
ที่ที่ของน้องอะค่ะ
โอ้แปดสองสี่เลยนะครับ โอ้ มีหลักฐานถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งตามไปทำข่าวทั้งที่เลย
ตามไม่มา
ครับสาธุสา
ไม่ต้องตามไปเลยถ้าถูกแล้วมาเจอกันที่นี่เลยที่นี่เลยเนาะ
ครับ มาเจอที่นี่แม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจนะ
ครับวันนี้
มาพร้อมแบบสิ่งดี
คือไปดูหนังมาแม่
ๆบอก
ไปดูหนังแม่ตำนานแม่นี่สีสารเขา ปฐมบทวันนี้เปิดโรงฉายเป็นวันแรกแล้วก็เชิญได้ได้รับเกียรติมา
บอก
แถลงข่าวแล้วไปดู รอบสื่อมวลชนด้วย
บอก
ก็เลยถือว่าโชคดีของเราเพราะเรามาถ่ายทำแม่นี่มาตลอด สุดท้ายก็บุญวาสนาเราก็เชิญให้เรามามาร่วมดูหนังด้วยเป็นคนแรกด้วยกับทีมงาน
จ้ะ
วันนี้
คนเยอะไหม
คนเยอะไหม
บอก
แต่วันว่าวันนี้ของสื่อมวลชนจะให้เขาให้เชิญไปดู
อืม อืม
แต่วันนี้ คอยแม่เอานั่นแหละขอพวงมาลัยกับน้ำส้มน้ำแดงไหว้
จ้าได้
แม่ฮันนี่ให้หน่อยบอกว่าทีมงานทีมข่าวเราขอ ขอพรนะครับจากแม่ให้ประสบผลสำเร็จ
จ้า จ้า
แล้วก็ถูกเลขถูกหวย เอฟ ซี ที่ชมอยู่ให้มีโชคมีลาภนะแม่เนาะ
จ้าใช่
ขอแม่เป็นตัวแทน เป็นตัวแทนให้ สื่อมวลชนหน่อยเนาะกับ YouTube นะครับแม่อ้าวแม่ไป
จ้า ใช่ จ้า
ขอบคุณแม่นะครับเดี๋ยวแม่จะพาไปครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแม่แม่ยังไม่ยังไม่ได้ดูเนาะ
ได้ได้ได้ จ้ายังค่ะก็ยังขายของอยู่ว่า
ยังขายของเดี๋ยวก็ได้ไปดูเนาะ
ช่วงค่ำจ้า
แล้วเขาเพิ่งเปิดให้สื่อมวลชนให้
กับแม่นอมครับ
เตรียมผ้าเช็ดหน้าไปด้วยนะแม่นะ
จ้าได้ได้ได้
ร้องไห้แน่เลยเนี่ย
ครับอ่าแม่ก็เป็น
ขนาดคนยังยังน้ำตาหยดน้ำตาย้อยเลย
จ้าจ้าได้ได้ได้
เดี๋ยว
วันนี้เราก็มาขอโชคลาภเหมือนเดิม ก็ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวย มีน้ำแดงน้ำเปล่ามีพวงมาลัยนะคะ วันนี้ท่านสสคนบ้านแม่ฮันนี่ก็มานะ แต่เพื่อนไปแล้ว
มาอยู่ครับผมได้ได้สัมภาษณ์อยู่แม่ได้ได้สัมภาษณ์เลยจ้ะ
ไปแล้ว
เป็นเป็นเป็นคนบ้านเดียวกัน
ค่ะ กับแม่ฮันนี่จ้ะเพื่อนมา
ท่านสส
ชื่ออะไรก็จำไม่ได้นะ
ที่ก็คุยกับเขาจำไม่ได้นะ
ที่เพื่อนไปงานดูเอหนังแม่ฮันนี่นั่นแหละ
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวแม่ให้แม่อธิษฐานให้เลยครับกับ
จ้ะ จ้ะได้ได้
ทีมงานเรามาถ่ายขอขอพรแม่ฮันนี่นะครับ
จะได้
ให้แม่นอมเป็นตัวแทนนะครับ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสาร หนึ่งธันวาคมนี้ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเอาตรงที่เพื่อนมาแบบดารา พระเอกกับนางเอกเนาะเพื่อนหยิบได้เพื่อนหยิบได้ ศูนย์อะไรนะ แปดศูนย์สองแล้วมันก็หยิบได้อีกสองแปดนะเป็นเลขวันเกิดเพื่อนด้วยเพื่อนบอกขอทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยหนึ่งธันวาคมนี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปัง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มีคนติดตามเยอะๆนะคะขอให้รวยๆทุกคนนะคะสองแปดเนาะจ้ะขอบคุณค่ะรวยๆนะคะขอบคุณจ้ะขอบคุณนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตลอดปีตลอดไปจ้ะ
จ้ะอ่ะ
เฮงเฮงรวยๆค่ะขอบคุณจ้ะ
เฮงปังๆอ่ะขอบคุณแม่นอมมากเด้อสาธุสาธุอ่าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
ใครมาที่นี่ก็อย่าลืมนะครับมา
จ้ะ
ไหว้นะครับมาขอพรได้ทุกอย่างเนาะ
จ้ะ ได้ทุกอย่างขอด้านธุรกิจการงานค้าขายด้านโชคลาภหรือด้านจะขายที่ขายทางสอบเข้าพยาบาลตำรวจได้หมดนะคะจ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะรวยรวยรวยจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม จ้ะ